คลิปที่แล้วเอิงแชร์ผลลัพธ์พี่ปอไปนะคะ ก็มีคนมาถามว่า สิบสี่ วันเป็นไปได้หรอคะ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเอิงก็มีคำถามนี้ค่ะ วันนี้เอิงเลยเอารีวิวผลลัพธ์ตัวเองเนี่ยแหละมาแชร์ให้ดู หลายคนที่เห็น before after ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเวอร์จังเลยมันลดได้แบบนี้จริงๆหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอิงจะมาแชร์ระหว่างทางของการลดให้ชมกันค่ะ ภาพนี้คือผลลัพธ์ สิบ วันแรกของเอิงนะคะ และอันนี้คือ before ค่ะ ซึ่งเอิงลดมาตั้งแต่ปี สิบเก้า สิบ วันขาเริ่มมีช่องว่างค่ะทุกคน จากใจคนที่แบบลดมา หนึ่งร้อยแปด วิธีแบบเอิงนี่คือโคตรเยอะเลยนะ เนี่ยอันนี้คือวิธีการลดน้ำหนักที่เอิงผ่านมาทั้งหมดนะคะ ออกกำลังกายมา หนึ่ง ปีค่ะ ชกมวยค่ะเอ่อเข้าคลาสโยคะค่ะ weight training แล้วก็ตู้อบอินฟราเรดออกกำลังกายที่บ้านก็ทำมาแล้ว นวดสลายไขมันที่ต้นขาก็ทำมาแล้วทุกคน เหลืออย่างเดียวคือไม่ได้ดูดไขมันค่ะ และภาพนี้คือภาพผลลัพธ์ ยี่สิบเอ็ด วันของเอิงเป็นไงคะ ยี่สิบเอ็ด วันจากวันที่ สิบแปด เดือน แปด นะ ถึงวันที่ เจ็ด เดือน เก้า นะคะ ปี สิบเก้า เซลลูไลท์จางลงมากทุกคน แล้วก็ต้นขาเริ่มมีช่องว่างระหว่างขามากขึ้นเยอะเลย ก่อนลดต้องบอกว่าเอิงเป็นคนหนึ่งที่แอนตี้อาหารเสริมมาก แต่พอหลังจากที่ลงโปรแกรมเราได้ผลลัพธ์แบบนี้เอิงเริ่มเข้าใจมากขึ้นค่ะว่า เพราะอะไรเราถึงต้องใช้อาหารเสริม ถ้าเราเข้าใจหลักการของการลดไขมัน อันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงเลยคือเรื่องของสารอาหารค่ะ เอาแค่สารอาหารง่ายๆเลยนะคะ คือโปรตีน ยกตัวอย่างใน หนึ่ง วันนะคะ เอิงต้องการโปรตีน หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล นั่นหมายความว่าเอิงต้องการประมาณ เจ็ดสิบสอง กรัม ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือเอิงต้องกินอกไก่ สี่ ชิ้นต่อวันค่ะ ขนาดเท่า หนึ่ง ฝ่ามือนี้ หรือถ้าเทียบเป็นไข่ต้มก็คือประมาณ สิบ ฟองต่อวัน แล้วชีวิตเร่งรีบแบบนี้เอาแค่ตื่นไปทำงานก็ไม่ทันแล้วจ้า และภาพนี้ก็คือผลลัพธ์ สาม เดือนของเอิงในโปรแกรมค่ะ ณ ตอนนี้ตัวเอิงจบโปรแกรมมาแล้ว สี่ ปี อันนี้ก็คือภาพผลลัพธ์ล่าสุดนะคะ จริงๆไม่ล่าสุดมีล่าสุดกว่านี้อีก สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วไปดูรีวิวผลลัพธ์ได้ ถ้าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเลื่อนลงมาค่ะ มันจะเขียนว่ารีวิวผลลัพธ์ หรือว่าใครที่อยากดูแค่รีวิวต้นขาก็จะมีแค่รีวิวต้นขาให้ดูเหมือนกันนะคะ